เสี่ยหน่อง สสลพบุรีเยี่ยมญาติ หลังจากให้คำมั่นสัญญาว่าลูกหลานลพบุรี ย้ายมาอยู่ที่ใหม่จะได้อยู่ดีกินดีมีสุข วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสี่ยหน่อง นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยคุณพิสมัยหล่อประสงค์สุข ได้นำข้าวโพดฝักอวบใหญ่ หนึ่งพัน กิโลกรัม มาเลี้ยงลิงลพบุรี หลังจากได้ให้คำมั่นสัญญาว่าลูกหลานลพบุรี ถ้าย้ายมาอยู่ที่ใหม่ จะได้อยู่ดีกินดีมีสุข ในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับโดยมีนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้การต้อนรับ พร้อมนำคณะเข้าให้อาหารลิง โดยได้เลี้ยงลิงครบทั้ง ห้า กรง ซึ่งมีลิงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ตัว ให้ได้รับอาหารเท่าเทียมกันอย่างครบถ้วน เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ในการจัดซื้ออาหารลิงมาเลี้ยงลิงในแต่ละวัน
เนี่ยข้าวโพดนะครับเนี่ยท่านนายก จำเริญสละชีพบอกว่าข้าวโพดนี่คุณภาพนะครับได้ดูเนี่ยเม็ดสวย
ข้าวโพด คือเราเอามาเนี่ยคือไม่ใช่ลิงกินคนก็กินได้
ครับครับ
อืม
แต่เราเอามาคือคือดี แล้วเราต้องไปซื้อที่โรงงาน
ทีแรกทีแรก ทีแรกหนูคิดว่าเป็นข้าวโพดแบบ เม็ดข้าวโพดดิบ
ไม่ใช่นี่ข้าวโพดคือ
เออจะเป็นข้าวโพดอย่างนี้โอเคดีเลย
ก็คือคนกินได้แต่เราไปซื้อต้นตอจากที่เขาที่เขาสร้างที่เขาปลูกอ่ะ
ใช่
มันจะถูกกว่าถ้าซื้อท้องตลาดไม่ได้
ครับ
ท้องตลาดกัน
และนี่ชาวเกษตรกรก็ได้ประโยชน์ด้วยนะเราไปซื้อเขาก็ให้ราคาเขา
อืม ใช่
ที่เขาต้องการนะครับ
เขาก็ เขาก็อยากให้เราไปซื้อบ่อยๆนะแต่ตอนนี้เขาซื้อบ่อยอยู่แล้ว
ประมาณเนี้ย ประมาณ
ซื้อทีละรถบรรทุกรถบรรทุกซื้อมาแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ไม่จะใหญ่ ประมาณแค่
เนี่ยอย่างมีอย่างมากก็ วันสองวันก็หมดแล้วเนี่ยแค่นี้วันสองวันหมดแล้ว
ประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยในกำลังดี
แต่ว่าขณะมีอาหารอย่างอื่นเสริมด้วยนะ
เขาชอบมากเลยฮะ ครับ
อาหารเม็ดเสริมมีกล้วยมีผักอะไรเสริมเนี่ย
ถ้ายิ่งได้อย่างนี้ยิ่งดีแต่มันต้องถ้าถ้าถ้ายิ่งมีเขียงได้ยิ่ง
วันหนึ่งถ้าถัวเฉลี่ยวันนี้ตอนนี้วันหนึ่งหลายหมื่นบาท
ครับ
เพราะถ้ามันมันเล็กบางทีมันหั่นยาก
สำหรับค่าใช้จ่าย และตอนนี้ยังก็ยังไม่มีการช่วยเหลือจาก
ถ้ามีเขียงวาง หั่นง่าย
หน่วยงาน เพราะว่า ไม่ผมก็ยังไม่ทราบนะเพราะว่าท่านผู้ว่าเนี่ยก็ทำเรื่องไปทางทางกระทรวงแล้วล่ะ
ครับ
ว่าจะขอสนับสนุน
มีดมันไม่คมด้วย
ปีหนึ่งสิบสองล้านเบื้องต้นนะนะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรตอบมาเลยเพราะว่า
ต้องมีคมๆหน่อย
ตอนนี้นายกก็ต้องดูแลไปก่อน
ดูแลไปก่อนแล้วตอนนี้ถามว่า มันใช้ปีหนึ่งประมาณสิบห้าสิบหกล้านปีหนึ่งนะค่าอาหารเนี่ยสิบห้าสิบหกล้านเนี่ย
ครับ อู้
ตอนนี้ถ้าท่านผู้ว่าเขาก็จี้ให้นะผู้ว่าเขาก็ดีนะจี้จี้จี้ให้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีเสียงตอบรับมายังไง
ครับ เพราะยอดยอดจำนวนที่ดูแลอยู่ตอนนี้โอ้โหเท่าไหร่ฮะ
สองพันกว่าแล้ว
ครับ
ตอนนี้คือทีแรกพันตกตกพันเก้าถูกไหม
ครับ
ตอนนี้เป้าเราก็จะจับอีกตอนนี้สี่ร้อยกว่าแล้วจับพรุ่งนี้ด้วยก็จะเป็นหกร้อยประมาณหกร้อยแต่เราก็จะเอากรงเข้ากรงได้แค่นี้
ครับ ครับ
เพราะว่ากรงเราหมดละเพราะว่าที่ยี่สิบเจ็ดล้านยี่สิบหกล้านกว่าที่ท่าน
เนี่ย
เงินที่อุดหนุนมาการก่อสร้างกรงลิงอ่ะ
ครับ
ท่านนายก
เขาก็จะทำเสร็จผมว่าตอนนี้สิบแปดเดือนนะสิบแปดเดือนที่เรากำหนดในในสัญญา
อืม ในแผนครับ
ตอนนี้ถามว่านะเวลาที่เราทำไปแล้วเนี่ยกรงเราเสริมมาใหม่สี่กรง สองกรงเต็มแล้วสองกรงกำลังเอาเข้าตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบแล้ววันจันทร์จับอีกรอบก็ประมาณหกร้อยถ้าหกร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะจับมาอีกไม่ได้แล้วถ้าพันเก้าบวกหกร้อยก็สองพันห้า
เต็ม ครับ
ตอนที่เราคำนวณสิบกว่าล้านสิบสิบห้าสิบหกล้านเนี่ยมันก็แค่ไม่เกินสองพัน เนี่ยผมว่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้นอีกถามว่าทำไงอ่ะ
มันมันเกินครับ
ก็ต้องหาทางแก้ไขไปก่อนนะเวลาเนี้ยในเมื่อมาอยู่ในความดูแลของเราแล้วเนี่ย ถ้าเราไปให้เขา
ครับ
อดอยากมันก็ไม่ได้
ครับ
เพราะประชาชนเขาก็เฝ้ามองอยู่ว่าเอ๊ะเราลิงมาแล้วเนี่ยมันจะอดอยากไหมมันจะลำบากไหม
ใช่ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีนะคนก็เข้ามาดู เสียงสะท้อนกลับไปก็บอกเราเอามาดูแลอย่างดี
ครับ
นี่เดี๋ยวพอสับจับวันจันทร์เนี่ยสรุปวันจันทร์จับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำเรื่องแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ให้ผู้ว่าประสานกับกรมอุทยาน ให้เขามาทำหมัน
ครับ
เพราะว่าตามกฎหมายเราไม่มีสิทธิ์ทำได้ต้องเป็นกระทรวงทรัพย์เท่านั้น
ครับ
นะโดยกรมอุทยานนี่แหละต้องมาแล้วเราก็จะเป็นพี่เลี้ยงจังหวัดเนี่ยถามว่าจังหวัดมีมีมีหมอไม่มีของผมพอมีพอช่วยได้นะแล้วก็มีทหารบางส่วนที่เขาพอเป็นทำได้
ครับ
แต่ด้านกฎหมายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาตอนเองได้เราต้องให้กระทรวงทรัพย์
อืม ครับ
เราก็เป็นผู้ช่วยเขาจังหวัดก็จังหวัดยังยังทำไม่ได้เลยนะ
ครับ
ก็ต้องให้กระทรวงทรัพย์เดี๋ยวผมทำเรื่องถึงผู้ว่าแจ้งผู้ว่าว่าหนึ่งเราจับแล้วตอนนี้เพิ่มเติมแล้วเต็มเต็มกรงแล้วไม่สามารถจับเพิ่มได้แล้ว
ครับ
ถามว่าเราจะสร้างกรง สำรองเพิ่มได้ไหมได้แต่มันไม่มีที่
แต่ ครับ
ไม่มีที่จะวางแล้ว
ครับ
<coughs> ผมกล่าวว่ากรงข้างหน้าของเราที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย <coughs> ถ้าเราทำงบยี่สิบหกล้านกว่ายี่สิบเจ็ดล้านเสร็จเนี่ย ผมก็จะเคลื่อนย้ายจากกรงเนี้ยไป เพราะตรงเนี้ยเราเป็นพื้นที่จำเป็นที่เอามา
อืม ครับ
ซึ่งเป็นที่จอดรถเวลาคนมาอะไรมาก็จะจอดได้
ครับ
แต่นี่เรื่องเป็นเรื่องกระทันหันผมก็เลยมาตั้งตรงนี้ก่อน นะก็เร็วๆนี้น่าจะ
มีข่าวดี
น่าจะเป็นข่าวดีนะฮะ
ครับ
เรื่องอาหารเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ว่าการทำเรื่องแล้วก็ยังฝากทางท่านสสว่า ให้ตามเรื่องหน่อยสสก็บอกว่าเดี๋ยวให้
ครับ
บอกมาอีกทีว่าส่งไปตรงไหนอย่างไรเขาจะได้ไปตามเรื่อง
ครับ ครับ
ผมผมไม่หน้าที่อะไรผมหน้าที่ปฏิบัติตรงนี้แล้วผมรายงานผู้ว่า
ครับ
ส่วนเสี่ยหน่องเนี่ยเขาไปอยู่ระดับนู้นแล้วเนี่ยเขาก็ประสานจากผมรับข้อมูลจากผมเขาต้องเป็นคนติดตามเรื่องถ้าถ้าเป็นสสเนี่ยถ้าไม่มีสสติดตามเรื่องเนี่ย ผมว่าลำบากนะ
ครับ
ที่จะไปเอาเงินเข้ามาอะไรเข้ามาอย่างงบประปาเนี่ยหกสิบห้าล้านก็ได้สสหน่องเนี่ย
ครับ
ก็ประสานกับท่านอดีตท่านนายกเศรษฐา อย่างกรงลิงเนี่ยเราดำเนินการจริงเราประสานจริงแต่คนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อ แล้วก็เป็นตัวจักรคนประสานก็คือท่านสสหน่อง
ครับ
นะ ก็ขอขอบคุณท่านสสด้วย
ครับ
แต่ณเวลาเนี้ยทุกอย่างภาระเนี่ยมันยังไม่ยังไม่จบสิ้นหรอก ภาระเรื่องลิง คือตอนนี้เราติดมีปัญหาก็คือเรื่องประปานะฮะนี่ประปาก็แตกแล้วนะครับ
ครับ
ประปาแตกแล้วในเมือง
อ๋อ
น้ำก็แดงตอนนี้ผมถามแตกในอาทิตย์หนึ่งแตกหลายหนเพราะอะไรมาเพราะท่อเนี่ย มัน <coughs> ประมาณเกือบร้อยปีแล้ว
ครับ อ๋อ
ท่อเป็นท่อใยหินเกือบร้อยปีแล้ว
เก่า
ณเวลาเก่ามากไม่มีแล้วในประเทศไทยเพราะเผลอเหลือเทศบาลเมืองที่เดียว
ครับ
หน้าที่เดียวเป็นท่อใยหินตอนนี้ท่อแรงดันน้ำเนี่ย <coughs> ออกไปเนี่ย <coughs> รถทับหน่อยแตกแล้ว พอแตกขุดไปยิ่งลามขุดไปยิ่งลามแล้วเราก็พอตรงไหนแตกขุดไหนลามเราจะท่อเทตลอนเสียบแทน
ครับ
แต่ตรงนี้แตกก็เสียบแทนตรงนี้แตกก็เสียบแทนแต่ทั้งเมืองมันเป็นรังผึ้งทั้งหมด
ครับ มัน ครับ
ผมถามว่าณเวลาเนี้ย เอ่อเราเป็นนักการเมืองอะ เราก็มีความทุกข์นะทางชาวบ้านมีความทุกข์อะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าบ้านบ้านคนอื่นน้ำน้ำเสียน้ำแดงหรืออะไรผมก็แดง ตะกี้อามาก็แดงเหมือนกันเพราะว่ามันท่อมันแตกก็ต้องต้องเข้าใจนะแต่ผมหาทางวิธีการแก้ไขแล้วอนาคตข้างหน้าเนี่ยตอนเนี้ยประปาหกสิบห้าล้านเนี่ยที่ท่านอดีตนายกเศรษฐาอนุมัติล่วงหน้าก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ทำสัญญาแล้วจะลงมือทำภายในสี่เดือนเฉพาะท่อเมนนะ
ครับอ๋อท่อหลัก
ท่อเมนเนี่ยสี่เดือนจะท่อหลักท่อเมนใหญ่มาจะ
ครับ
พลงผลิตน้ำมาถึงในเมืองเนี่ย ประ <coughs> มาณสี่เดือน
ครับ
แต่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้
ช่วง
ผมเข้าไทยพัฒนาแผนไว้แล้วในเมืองซึ่งเราต้องเอาท่อใยหินออกทั้งหมด
ครับ
แล้วแก้ไขอย่างเงี้ยก็ประสานกับทางเสนาวัดเอ๊ะเขาก็ถามว่าทำเขาไทยพัฒนาแผนพยายามทำแล้วแต่ณเวลานี้ก็ยังไม่ไม่ไม่รู้เป็นยังไง
ครับ
แต่ผมบอกแล้วด้วยถ้าถ้าทางรัฐบาลอุดหนุนให้ก็เป็นเรื่องดีต่อประชาชนแต่ถ้าไม่ให้เนี่ย
ครับ
ถ้าท่อเมนที่หกสิบห้าล้านมาแล้วถ้าถ้า งบสามสิบห้าล้านที่ทำในเมืองสามสิบกว่าล้านเนี่ยทำในเมืองเนี่ยถ้าไม่ให้มาเนี่ยตอนนี้ยิ่งหนักเลย
ครับ
เพราะเราทำเสร็จแล้วปล่อยน้ำแรงดันน้ำสูงน้ำดีเรียกมาน้ำดี
ครับแต่
จะมาดันท่อท่อใยหินแตกใหญ่เลย
ครับ
นี่คือเราต้องทำควบคู่ณเวลานี้เดี๋ยวต้องเร่งด่วนนิดนึงว่าเขาเขามีผลยังไงก็ต้องฝากสส
ครับ
ครับ
ตามนิดนึงก็ฝากให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับว่า
ครับ ครับ
ท่อแตกเนี่ยก็อย่าไปโทษ ข้าราชการลูกจ้างหรือผมเลย
ครับ
มันเป็นท่อทำมาตกร้อยปีแล้วนะมันยังไงก็แตกอยู่แล้วนะแต่ผมก็หาทางแก้ไขที่ดึกดื่นเที่ยงคืนก็เอาคนออกไป บางทีไปแตกในตรงทะเลชุบศรเข้าในป่าในรกเพราะท่อนี้ต้องผ่านป่า
ครับ
ต้องไปดำน้ำต้องไปเจอแมลงป่อง
อืม
ตะขาบกัดเออยุคผมว่าตกร้อยปีแล้วนะ
ครับ
เพราะอันนี้มันนานไม่ต่ำกว่าแปดสิบถึงร้อยปีกันแล้วกันวันนั้นผมไปดูลูกน้องที่ ท่อแตกตรงในป่าเลยพอมุดเข้าไปทางนั้นทั้งตะขาบเอ่ยทั้งแมลงป่องเอ่ยกัดลูกน้องมั่งอะไรมั่งแต่สรุปแล้วแทนที่เราจะสงสาร
อืมครับ
คนทำเนาะ กับ มีบั่นทอนจิตใจด้วยก็ขอร้องอย่าทำเลยครับนะคือให้กำลังใจก็ผมก็ต้องไปตากตามนะท่าน รักษาการปลัดเขาก็ออกไปดูนะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องออกไปก็ฝากพี่น้องนะผมอยู่ตรงเนี้ยอันไหนที่เป็นความทุกข์ผมก็ทุกข์นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านอดีตนายก รัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ ซึ่งท่านได้ผลักดันในการแก้ไขปัญหาเรื่องลิงนะครับ โดยการดำเนินการโดยท่านนายกจำเริญสละชีพและทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้เรื่องลิงเนี่ยเราแก้ไขมาเนี่ยตอนนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำเร็จนะครับ ตอนนี้ที่เรามานั่งอยู่ตอนนี้ก็คือดูแลเขาอย่างดีตามที่ผมและท่านท่านนายก เทศมนตรีได้รับปากประชาชนไว้ว่าเราจะแก้ไขเรื่องลิงนะครับ ให้ประสบความสำเร็จและให้คน กับลิงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ส่วนที่เรื่องที่สองก็โครงการต่อเนื่องนะครับ เราก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในเมืองเก่านะครับ ที่ได้ได้รับผลกระทบจาก เรื่องลิงนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทั้ง กรมธนารักษ์นะครับ แล้วก็การรถไฟครับก็ได้มีการ ลดหย่อนหรืองดเก็บค่าเช่านะครับมาในที่เดือดร้อนนะครับเป็น ระยะเวลาหกเดือนนะครับ ส่วนโครงการที่สามตอนนี้เราก็จะ กระตุ้น การท่องเที่ยวนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ ทางรัฐบาลนะครับพอต่อเนื่องมาถึงท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ท่านก็ให้ความกรุณาต่อเนื่องนะครับ ก็คือตอนนี้ก็กำลังระดมสภากำลังวางแผนนะครับกับรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวนะครับ ว่าเราจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีได้อย่างไรนะครับอ่าส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการโครงการต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ซึ่งท่านนายกเศรษฐาท่านตอนที่ท่านยังดำรงตำแหน่งอยู่ ผมก็ได้ขอ เอ่อให้ผลักดันเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำประปาในเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งประชาชนบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าประปาเทศบาลเมืองลพบุรีเนี่ย เอ่อทำมาตั้งแต่ ผมและนายกเทศมนตรียังไม่เกิดเลยนะครับแปดเก้าสิบปีที่แล้วนะครับก็ไม่เคยได้รับการแก้ไขหรือปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แล้วก็มาในยุคนี้นะครับก็ได้รับความกรุณามาถึง สมัยท่านนายกแพทองธาร นะครับชินวัตรก็ท่านก็ผลักดันต่อครับก็ผลักดันในเรื่องของประปานะครับเป็นเป็นทั้งระบบเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบและรวมทั้งสายท่อเมนนะครับก็ งบประมาณประมาณเกือบหกสิบห้าล้านนะครับซึ่งก็ งบประมาณก็ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่เทศบาลเมืองลพบุรีแล้วนะครับท่านนายก
อืม
จำเริญสละชีพเนี่ยก็ตรงใจท่านเลยท่านก็อยากจะแก้ไขปัญหากับคนในเทศบาลเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยพอสมบูรณ์แบบแล้วนะครับทำได้สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะในเทศบาลเมืองลพบุรีมันจะเป็นประโยชน์ไปกับอีกสี่ตำบลนะครับตำบลใกล้เคียงซึ่ง
ครับ ครับ
ทำไมถึงบอกว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าน้ำประปาของเทศบาลเนี่ยค่อนข้างจะ ค่าน้ำมันจะถูกกว่า
ครับ
จะถูกกว่านะครับถ้าเราทำให้น้ำน้ำใส นะครับน้ำสะอาดเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นที่พึงพอใจของประชาชนแล้วก็จะมีโครงการต่อเนื่องซึ่งท่านนายกจำเริญพูดเมื่อกี้นี้ก็
ครับ
อาจจะหลังจากตรงนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะอาจจะต้องของบประมาณทำท่อ ที่จะกระจายไปตามบ้านนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญสำคัญพอๆกันเพราะว่าถ้าระบบ จัดส่งดีลำเลียงดีนะครับเครื่องดีแล้วเนี่ยความดันแรงน้ำมันก็ต้องสูงขึ้นใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนท่อที่ส่งไปตามบ้านเนี่ยมันก็จะไปเป็นปัญหาท่อที่กระจายไปตามบ้านก็จะแตกอยู่
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้จะเป็นโครงการต่อเนื่องซึ่งงบประมาณตรงนี้เราก็ จะดูก็ให้จะให้รัฐบาลท่านนายกแพทองธารนะครับ ผลักดันนะครับเพื่อให้จบสมบูรณ์แบบเพื่อให้ประชาชนได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ครับ ครับ
นะครับคือหกสิบห้าล้านเนี่ยคือระบบผลิตแล้วก็เป็นท่อเมนใหญ่
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนถ้าท่านนายกเนี่ยทำทำของงบประมาณไปเพิ่มอีกสามสิบล้านเนี่ยอันนั้นจะเป็นท่อที่จะกระจายไป
ครับ
อืม
ทางบ้านนะครับ
ท่อเมรุครับ
ถ้างั้นก็กระจุยหมดนะครับ
ครับจะเป็นระบบน้ำที่สมบูรณ์แบบครับไม่แพ้ใครในประเทศไทยครับ
งั้น ครับ จะเอาลิงไว้กับไม่เอาลิงไว้อะไรเงี้ยท่านมีความคิดยังไงครับ
ในความรู้สึกของผมนะผมเราโตมาเราลืมตาปากมาก็เจอลิงแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์ของคนลพบุรีเนี่ย คือนักท่องเที่ยวบางส่วน ที่ผมไปจับลิงที่ปางสามยอดก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปขึ้นไปตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะฮะคือมาจากต่างจังหวัด ค่าเก็บค่าผมสอบถามค่าเงินที่เก็บค่าขึ้นดูบนปางสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศนะฮะ
ครับ ครับ
วันหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะฮะ
อื้อฮือโอ้
ถือว่าเยอะมาก ผมก็ยังงงๆว่าวันเป็นหมื่นก็เป็นหมื่น
อืม
ได้ทุกวัน
ทั้งทั้งที่ไม่กี่บาทเอง
เออสิบบาท
ครับ
นะแล้วก็ต่างประเทศสี่สิบบาท
ครับ
คนไทยสิบบาทได้วันละหมื่นกว่าบาทแสดงว่าคนไม่ให้ความสนใจที่จะมาดูลิง
ใช่
เป้าหมายหลักเขามาดูลิงเพราะฉะนั้นแต่ลิงเนี่ยมันเกิน
ครับ
เกินเกินเกินยังไงล่ะเกินความสามารถที่คนจะดูแลได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงปรับให้ลิงกับคนอยู่ด้วยกันได้ในปริมาณที่จำกัดและปริมาณที่เหมาะสม
ครับ ครับ คือไม่ให้เสียชื่อลพบุรี
จะ ไม่เสียชื่อยังไงก็ต้องมีแน่นอนครับลิงแต่มีเท่าไหร่
ใช่ลพบุรีต้องมีลิงครับผม
อาจอาจจะนะเออตอนนี้อาจจะพยายามทยอยเก็บเข้ามาก่อน
ครับ
แล้วก็ตอนก่อน
ครับ
ตอนเสร็จแล้วก็อาจจะปล่อยไว้สักจุดละห้าสิบตัว
ครับ
ห้าสิบตัวหมายถึงปางสามยอดสักห้าสิบ ศาลพระการสักห้าสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถามว่าเรามีความสามารถเจ็บเก็บลิงได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่มีทางนะครับเพราะตัวผมดูที่ที่ปางสามยอดเนี่ย
ครับผม ครับ
กำลังจับจับอยู่บนยอดตึกทั้งหมดยัง
เพียบเลย
ครับ
โผล่มาเต็มเลยเต็มเลย
ครับ เห็นแล้ว
นะทางนักข่าวก็เห็นอยู่โผล่มานั่งกันเต็มไปหมดผมก็เลยงงๆว่าโอ้ยไปอยู่อีหลืบไหนใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันก็ต้องมีหลงเหลือบ้าง
ครับแต่ตอนนี้ที่แน่ๆเลยในทีแรกคุยกับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้ว่า
ครับผม
ทางทางกรมอุทยานบอกประมาณการว่าจะเหลืออีกประมาณห้าร้อยตัวแต่ไม่ใช่แล้วฮะผมก็ไปจับเองเนี่ยตรงที่ปางสามยอด กับรวมกับทาง มาลายลาม่าเนี่ยที่วิ่งเข้ามากินอาหารเนี่ยที่ผมถ่ายรูปลงไปให้ท่านดูเนี่ยให้สสดูเนี่ย
ครับ
มันประมาณประมาณแปดร้อยตัว
ครับ
แปดร้อยที่เดียวนะฮะแปดร้อยโกษาตอนนี้สองร้อยกว่าแน่นอน
ครับ นั่นน่ะ น้อยใจนะ
แล้วก็ศาลพระการก็ประมาณสองร้อยกว่าตัว
ครับ
นี่ก็พันสามพันสี่บนยอดตึกเนี่ย
ครับ
ต้องมีแน่นอนสองร้อยกว่าตัวสามร้อยตัวแน่มีแน่นอน
มันก็กระจายไปทั่วนะครับ
แล้วก็จะมีที่ที่ตลาดสดเทศบาลตอนนี้มีประมาณห้าสิบตัว
ครับ
ผมถึงบอกว่า ตอนนี้พันห้าเนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะ
ครับ
มันจะถึงเลยถึงไหนผมไม่รู้
ครับ
แต่ที่ไอ้ที่แรกที่แรกประมาณเราเหลืออีกห้าร้อยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
แค่แค่จุดเดียวเนี่ยนักข่าวไปยืนดูบอก
เกินแล้ว
ผมยังงงแล้วตอนนี้ทางผมถ่ายรูปส่งให้รูปให้ทางท่านสสดู
ครับ
ท่านสสยังคิดว่าเป็นรูปภาพเก่า
ภาพเก่า
<chuckles>
แต่แต่ภาพเก่าหรือไม่เก่าเนี่ย ปางสามยอดมันจะเป็นเก่าไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรายังไม่เคยจับเลย
ครับ ครับ
ยังไม่เคยจับปางสามยอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจับเพิ่งเริ่มจับก็บอกไม่ใช่ภาพจริง
ใช่ ครับ
คนผู้ว่าตกใจส่งรูปไปตกใจบอกโหมันเยอะกันเยอะทีแรกผมก็คิดว่ามันคงจะล่อยหลอลงไปพอสมควรแล้ว
ครับ
นี่ผมว่าตอนเนี้ย ในกรงที่เราจับมากับอยู่ข้างนอก
พอๆกัน
ยังไม่รู้ว่าอันไหนจะเยอะกว่ากันเลย นะฮะก็แต่ว่าถามว่าเป็นไงต้องจบในรุ่นของผมรุ่นของท่านสสนี่แหละต้องจบรุ่นนี้
<chuckles> พอๆกันละ ครับ ครับ ครับ
แต่ทำยังไงให้คนอยู่กับลิงได้ในจำนวนจำกัดแต่ถามว่าเราจะไปนับรายตัวอยู่ท่านนู้นท่านนี้เป็นไปไม่ได้
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ลิงอยู่มองแล้วเป็นสัญลักษณ์มองแล้วเป็นสัญลักษณ์แต่
คือลพบุรียังมีลิง
มีลิงแต่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแค่นั้น
ครับผม ครับต้องคุมเกมตรงนี้ให้ได้ครับผม ท่านสสแล้วครับ มีความคิดยังไงฮะ เกี่ยวกับลพบุรี มีลิงหรือไม่มีดี
ควรจะต้องเหลือไว้นะครับ เพื่อเป็น เอกลักษณ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยที่เจ้าพ่อสามประการนะครับ และปางสามยอดเนี่ยผมก็เคยปรึกษากับท่านนายกเทศมนตรีท่านจำเริญสละชีพว่า เราควรจะเหลือสักเป็นสักผมว่านะในในความคิดส่วนตัวของผมนะ
ครับ
เหลือสักที่หนึ่งสักยี่สิบตัว นะครับอ่าปางสามยอดยี่สิบตัวอ่า อ่าเจ้าพ่อสามการไม่เกินยี่สิบตัวหรือสามสิบตัวประมาณนี้ครับเพื่อให้คนรู้สึกว่า ลพบุรีเรายังเป็นเมืองลิงอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าต้องจำนวนที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าลิงทุกตัวเนี่ยที่เราจะเอากลับไปอยู่ใหม่เนี่ยจะต้องเป็นลิงที่สุขภาพแข็งแรงและทำหมันเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า ครับผม
คือไม่สามารถไปแพร่พันธุ์ได้อีกแล้วครับ
ครับอยู่ในเขตของเราสามารถควบคุมได้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
เป็นที่ทราบกันดีว่าลิงที่จังหวัดลพบุรีในตัวเมืองเก่ามีจำนวนมากจนสร้างความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนทั้งด้านความเป็นอยู่การท่องเที่ยวซึ่งหลังจากทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาลิงโดยนำลิงตามตึกเมืองเก่าซึ่งในขณะนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีก็ได้เดินหน้าเปิดปฏิบัติการจับลิงรอบที่ห้าเน้นลิงฝูงใหญ่บริเวณพระปรางสามยอดเพื่อลดจำนวนประชากรลิงไม่ให้แออัดเกินไปจนขยายอาณาเขตออกไปก่อความเดือดร้อนด้านนอกย้ายมาเข้าสู่บ้านหลังใหม่ณสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีขอขอบคุณประชาชนที่มีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือลิงขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าถ้าท่านจะนำอาหารอาหารเม็ดสุนัขหรือผักผลไม้มาบริจาคให้บริจาคได้ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีไม่ขอรับบริจาคเป็นเงินโดยเด็ดขาดครับ